สวัสดีครับพี่น้อง FC สุขุสุคนนะครับ สวัสดี FC ช่องหนุ่มนอนนานะครับ ก็อยู่ในดงในป่านะพี่น้องนะครับ ตามภาษาคนทำมาหากินนะครับ จะให้ไปอยู่ในห้างก็ไม่ได้นะครับ ก็คือ <coughs> อยู่แต่กับป่ากับไร่กับนาพี่น้องนะครับ อยู่กับธรรมชาตินี่แหละนะครับ ธรรมชาติให้คุณค่าให้ชีวิตนะครับ จะมาพูดถึงพี่น้อง การสู้รบระหว่างไทยกับเขมรนี่ ถึงแม้ว่าเราจะได้เจรจาหยุดยิงไปแล้วนะครับ แต่ว่าเขาก็ยังบ่หยุดพี่น้อง เขมรนี่ไว้ใจบ่ได้อีหลีนะครับ คือแหวงกัดได้ตลอดนะครับ ทั้งที่ประเทศไทยเรานี่เป็นประเทศที่ให้เขามาโดยตลอดเด้พี่น้อง ประเทศไทยนี่ ในรอบข้างเฮานี่บ่ว่าสิเป็นลาว พม่า กัมพูชานะครับ เฮานี่เป็นเหมือนพี่ใหญ่ให้การสนับสนุนให้การ support ประเทศเล็กๆน้อยๆเหล่านี้มาโดยตลอดนะครับ แต่ประเทศที่ไม่รู้จักบุญคุณของประเทศไทยเลยนี่ก็คือเขมรนะครับ เขมรนี่นะครับ มารักษาตัวนะครับ เจ็บไข้ได้ป่วยที่บ้านเรานี่นะครับ เฮาก็รักษานะครับ เด็กน้อยนะครับบ่มีหม่องเรียนหนังสือประเทศไทยเฮาก็ให้เรียนนะครับ อาหารกลางวันก็ให้กินเหมือนกับเด็กไทยเลยนะครับ นมโรงเรียนเฮาก็ให้ คือมันเป็นด้านมนุษยธรรมนะครับ แต่ประเทศพวกนี้ไม่เคยคำนึงถึงเลยนะครับ ว่าเฮานี่มีบุญคุณกับเขาขนาดใดนะครับ ทั้งเกิดเจ็บนะครับเฮาซอยเหลือมาโดยตลอดนะครับ มันน่าน้อยใจนะครับสำหรับคนที่เอาตรงๆก็คือทำคุณคนบ่ขึ้นนะครับ ประเทศไทยนี่ทำคุณคนบ่ขึ้นเฮาซอยเหลือเขาแล้วก็เขาก็ยังมาแหว่งกัดเฮาได้นะครับ มีหนำซ้ำนะครับ ในเมื่อเราตกลงกันแบบสุภาพบุรุษแล้วนะครับ ว่าสิหยุดยิงเฮาก็ต้องหยุดยิงแม่นบ่การที่เรามีชายเขตเนี่ย มันเป็นข้อพิพาทเนี่ย มันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ มันเป็นเรื่องธรรมดาทั่วโลกนี่มีกันหมดนะครับ เราก็ต้องไปเจรจากันหาข้อยุติกันนะครับ แต่ประเทศเขมรไม่ครับ ยิงเลยนะครับ ไม่สนใจแล้วครับว่าลูกเล็กเด็กแดงนะครับ หรือว่าโรงพยาบาล ร้านสรรพสินค้า ร้านสะดวกซื้อนี่ มันยิงหมดพี่น้องป่าเถื่อนนะครับ จิตใจมันทำด้วยอะไรก็ไม่รู้นะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้พี่น้องคิดคือผมบ่นะครับว่า ต่อไปนี้นะครับ ไม่ต้องให้มันมาเรียนหนังสือหรอกครับเด็กนะครับ โรงพยาบาลอย่างนี้ก็ไม่ต้องรักษาคนเขมรคนกัมพูชาครับคือไม่ต้องมาเกิดในโรงพยาบาลไทยนะครับ คือเป็นหยังแม่นบ่พี่น้องเฮาซอยเหลือขนาดนี้นะครับ ภาษีนี่จากประชาชนคนไทยเนี่ย ซอยหมู่เจ้าขนาดนี้หมู่เจ้ายังบ่คำนึงถึงบุญคุณข้าวแดงแกงร้อนของประเทศไทยนะครับ แล้วเฮาสิเลี้ยงไว้เฮ็ดหยังพี่น้องแม่นบ่คือบางทีนี่ ถ้าจะเลี้ยงแล้วเนรคุณขนาดนี้นี่ เลี้ยงหมาดีกว่าไหมนะครับ หมายังแลกคู่ได้เด้พี่น้อง หมายังไปทำประโยชน์ได้นะครับ แต่เราเลี้ยงเขมรนี่ไม่ได้อะไรเลยนะ ได้แต่การเนรคุณนะครับ แต่ว่าอย่างว่าล่ะพี่น้องประชาชนเขาก็บ่เท่าไหร่หรอกนะครับ แต่ว่า ผู้นำเขานี่นะครับรู้สึกว่า ไม่เป็นมิตรกับเราซะเลยนะครับ บ่มีงานเฮ็ดเฮาก็ให้ประชาชนเขามาเฮ็ดนะครับ ไม่สบายก็รักษาให้ แต่ไม่คำนึงถึงเลยว่า พวกคุณที่ ได้ประโยชน์จากเฮานี่บ่ได้สำนึกถึงบุญคุณเฮาเลยนะครับ ว่าประเทศไทยเฮามีบุญคุณขนาดใดนะครับ เขาสุภาษิตที่ว่ากินบนเรือนขี้บนหลังคานะครับ อันนี้ก็เบิ่งเอาพี่น้อง FC ผมนะครับ แม่นคือผมว่าบ่นะครับ มันต้องถ้าจะเอากับเขมรเนี่ย เราจะไปสู้แบบสุภาพบุรุษนี่ไม่ได้พี่น้องเขาต้องสู้แบบป่าเถื่อนนะครับ เราต้องเอาแบบป่าเถื่อนนะครับ ตาต่อตาฟันต่อฟันนะครับ พวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันบ่สำนึกครับ มันไม่สำนึกต้องเอาให้แบบ เอาแบบให้หนักๆครับต้องจัดหนักๆนะครับ ฝากด้วยนะครับ ฝาก พี่ๆทหารด้วยเอาหนักๆไปเลยพี่น้องเอาแบบ อย่าว่าเอาความใส่ใจครับ สำหรับพวกนี้มันต้องกำราบให้แบบ ให้สิ้นซากนะครับ เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังนะครับ บน นะครับบนศูนย์นะครับ ศูนย์ให้ประเทศเขมรนะครับ มันไม่สำนึกถึงบุญคุณบ้านเรานะครับ ธรรมดาพี่น้องเนาะเฮาคนไทยนำกันก็ต้องฮักกันนะครับนะขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ